เริ่มได้
อิมินา สักกาเรนะ พุทธังอภิปูชยามิ อิมินา สักกาเรนะ ธัมมังอภิปูชยามิ อิมินา สักกาเรนะ สังฆังอภิปูชยามิ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ มะยัง ภันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิมะยังภันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ตติยัมปิมะยังภันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุวิชฌาจาราเว รมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิ สีเลนะสุขติงยันติ
สาธุ
แปลว่าศีล ผู้ใดมีศีลรักษาศีล ผู้นั้นก็จะได้กลับมาเกิดเป็นคน หรือว่าไปเกิดเป็นเทวดาในสวรรค์ สีเลนะโภคะสัมปทา
สาธุ
แปลว่าศีลทำให้มีโภคทรัพย์สมบัติร่ำรวย แล้วก็เป็นมหาเศรษฐีมีทรัพย์มาก เพราะมีศีลนั่นแหละ สีเลนะนิพพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย
สาธุ
แปลว่าศีลทำให้คนหมดกิเลสแล้วกลายเป็นพระอริยเจ้า กลายเป็นพระอรหันต์บรรลุพระนิพพาน เพราะฉะนั้นให้รักษาศีลให้ดี
วิปัตติปฏิภาหายะ สัมภสัมปติสิทธิยา สัมภทุกขวินาสายะ ปริตังภูทมังคลัง วิปัตติปฏิภาหายะ สัมภสัมปติสิทธิยา สัมภพยะวินาสายะ ปริตังภูทมังคลัง วิปัตติปฏิภาหายะ สัมภสัมปติสิทธิยา สัมภโลคะวินาสายะ ปริตังภูทมังคลัง ธรรมาจโลกาธิปติสหัมปติกะอัญชลีอันทิวรังอายาจถะสันติทัสสตาปราชกชาติกาเทเสตุธัมมังอนุกัมปิมังปะชัง อิมานิมยังพันเต ภัตตานิสปะริวารานิภิกขุสังฆัสสะโอโณชยามะ สาธุโนพันเตภิกขุสังโฆอิมานิภัตตานิสปะริวารานิปฏิคันหาตุอัมหากังทีฆะรัตตังหิตายะสุขายะข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญข้าพเจ้าทั้งหลายขอน้อมถวายซึ่งภัตตาหารพร้อมทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้แด่พระภิกษุสงฆ์ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับซึ่งภัต ตาหาร พร้อมทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย สิ้นกาลนานเทอญ Imāni mayaṃ bhante matakapattāni saparivārāni bhikkhusaṅghassa oṇojayāma. Sādhu no bhante bhikkhusaṅgho imāni matakapattāni saparivārāni paṭiggaṇhātu amhākañceva mātāpituādīnañca ñātakānaṃ petānaṃ dīgharattaṃ hitāya sukhāya. ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวายซึ่งภัตตาหาร เพื่ออุทิศผลบุญให้แก่ผู้ตาย พร้อมทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับซึ่งภัตตาหาร เพื่ออุทิศผลบุญให้แก่ผู้ตาย พร้อมทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายด้วย แก่ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้า ผู้ล่วงลับไปแล้วด้วย สิ้นกาลนานเทอญ Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti.
อัญชลี วันทา อภิวาท อัญชลีวันทาอภิวาท อัญชลีวันทาอภิวาท อัญชลีวันทาอัญชลี
ปิดไว้ ไฟแดงอยู่ เนี่ยไฟยังแดงอยู่เลย แบบจะได้ เป็นไงใครไปประกวดมา ชนะไหม หรือว่าต้องรอผล นะ ได้ที่9โอ้ ได้ตั้งที่9แน่ไม่ธรรมดาได้เลขตัวเดียว ถ้าเราได้เลข2ตัวมันจะยังไม่เก่งไงได้เลข20อย่างเงี้ย ได้เลข30มันอยู่ปลายแถวนู่นเลยได้9เดี๋ยวก็ขยับมา8ขยับมา6 5 4 3 2 1แล้วได้เลข1เขาว่าเก่งเหรอใช่ไหม แล้วก็จะได้รางวัลเยอะแปลก ถ้าได้ใครได้ที่1ที่แบบว่า number one ชนะเป็นอันดับ1ตอนทองโอ้ได้รางวัลเยอะแยะไปหมดเลย ได้รางเงินรางวัลได้ของที่เป็นรางวัล เดี๋ยว ปีหน้าที่นี่เดือนมีนาคมวันที่29เขาจะมีการฉลอง วิหารอรหันต์ที่ได้เข้าไป นั่งสมาธิกันวันนี้เข้าไปว่า เดี๋ยววันที่29เดือนมีนาคมจำไว้นะ ให้มาช่วยงานที่วัด มาช่วยแล้วก็มีล้วงไหด้วยพกตังมาด้วย รู้จักล้วงไหเปล่า เขาล้วงไปแล้วก็ได้รางวัลอย่างเนี้ยเหรอ เพราะว่าเขาไม่ให้พระทำ หมายถึงว่าพระไม่มีโอกาสไปล้วงแบบนั้นแล้ว พวกเด็กๆไปล้วงได้ใช่ไหมเนี่ย เขาไม่ได้จำกัดใช่ไหมคนโตก็ล้วงได้เด็กก็ล้วงได้เหรอ แต่ทีนี้เขาจะมีบัตรมาก่อนใช่ไหม ผู้ใหญ่เขาเป็นคนซื้อมาก่อนใช่ไหม บัตรใบละ20 บาท ไปล้วงแล้วคนไหนเป็นเด็กที่มีโชค คนนั้นล้วงไปแล้วก็จะได้รางวัลใหญ่ อยากได้อะไรเพราะว่าปีนี้มีมอเตอร์ไซค์ มีมอเตอร์ไซค์ แล้วก็มีโทรทัศน์ แล้วก็มีพัดลมอะไรอย่างเงี้ย เคยล้วง ก็มีเยอะแยะไปหมดเลย แล้ว แต่เดี๋ยวช่วงปีใหม่ ไม่รู้จะมีใครมา เลี้ยงเด็กนักเรียนหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ เอาทบทวนความจำก่อนอบายมุขแปลว่าอะไร โอ้เก่งมาก อบายมุขมีกี่อย่าง อะไรมั่ง ดื่มน้ำเมาไม่ดียังไงเนี่ย ข้อ แล้วเที่ยวกลางคืนไม่ดียังไง
ไม่รักตัวเองไม่รักลูกเมียไม่รักษาทรัพย์เป็นที่ระแวงถูกใส่ร้ายต่างๆมาก
เดี๋ยวก่อน แล้วเที่ยวดูการละเล่นมีความเสียหายยังไงบ้าง
ขับล้อดูทีวี เป่าเล่นโทรศัพท์เล่นเกม
เล่น ไม่ทำอะไรเลยไม่อ่านหนังสือไม่ช่วยพ่อแม่ทำงานไม่ออกกำลังกายไม่ทำเรื่องที่ดีๆอ่ะมัวแต่เล่นอย่างเดียวไงมันก็เลยเสื่อม ทีนี้ เล่นการพนัน มันไม่ดียังไง
ชนะก่อเวรแพ้เสียดายทรัพย์ทรัพย์ชิบหายไม่มีใครเชื่อถือไม่มีใครให้เกียรติไม่มีใครแต่งงานด้วย
คบคนชั่วไม่ดียังไง
ชวนเล่นพนันชวนผิดศีลข้อสามชวนกินเหล้าชวนทำของปลอมชวนให้ลวงซึ่งหน้าชวนให้เป็นคนชั่ว
ลวงซึ่งหน้าหมายความว่าไง
โกหกซึ่งหน้า
โอ้ใช่ก็ พูดโกหกกันต่อหน้านี่แหละ โกหกกันต่อหน้าเขาเรียกลวงซึ่งหน้าลวงต่อหน้า ถ้าเป็นลวงลับหลังอ่ะลวงลับหลังเป็นลวงแบบไหนเนี่ย ลวงลับหลังอาจจะทำแบงค์ปลอมอะไรไว้ก็ได้ใช่ไหม คือทำของอะไรที่มันปลอมๆไว้อ่ะแล้วเสร็จแล้วคนได้แบงค์นั้นไปไม่ว่าจะทิ้งเวลาไว้เป็นปีๆ มันก็เป็นของปลอม แต่เราไม่ได้ไปหลอกเขาต่อหน้าใช่ไหมหลอกต่อหน้าก็เช่นชวน อันนี้ลืมแล้วชื่ออะไรนะ ชื่ออะไรนะ ออมนะจะจำเป็นชื่อน้ำอยู่เรื่อยเลย แล้วน้ำคนไหนอ่ะ อ๋อคนนั้นชื่อน้ำเหรอโอ้ไม่ได้มาเรียนนานลืมหมดแล้วเนี่ยอันนี้ชื่อน้ำเหรอโอ้ อีกคนหนึ่งชื่อใบข้าวนี่ใช่ไหม นะต้นข้าวเหรอ ไหนนู่นต้นข้าวเหรอ อ๋อนู่นต้นข้าวโอ้ลืมหมดแล้วไม่ค่อยได้มาเรียนเป็นเงี้ย ก็เนี่ยชวนลวงซึ่งหน้า ก็หลอกกันต่อหน้าอย่างเช่นออมเนี่ย เฮ้ยจะหลอกออมไปไงจะหลอกออมไปต่อเนี่ยเขาเรียกว่าลวงหลอกลวงกันซึ่งหน้าลวงกันซึ่งหน้าแล้วออมก็เชื่อ ประมาณนี้เลยเนาะอย่างเช่นอะไรล่ะ เนี่ยเก็บไปนี่ได้ไงเก็บไปนี่ได้ เก็บของได้ไง พอเราเก็บของได้ใช่ไหม พอเก็บของได้ก็เป็นแบบว่า เหมือนมันของราคาแพง แล้วก็บอกเขาโอ้อันนี้มันจริงๆขายเนี่ย มันได้ประมาณ 3,000 นะ แล้วเธอก็เป็นหน้าม้าใช่ไหมเธอก็เป็นหน้าม้าเขาโอ้ใช่แล้วไอเนี่ย มันน่าจะ 4,000 ด้วยซ้ำไปอย่างเงี้ยนะเสร็จแล้วก็มาหลอกเราก็รวมหัวกันหลอกคนนี้ไงเขาเรียกลวงซึ่งหน้าคนนี้โอ้ยเอา500พอแล้วเนี่ยเธอเอาไปออมเอาไปนะ500เนี่ยจริงๆมัน 3,000 นะไอ้นี่ก็บอกโอ้ใช่เนี่ยก็เรียกหลอกกันต่อหน้านี่เด็กเข้าใจเปล่าหลอกทีนี้อันนี้ตอนนั้นเกิดความโลภขึ้นมาออมก็นึกว่าโอ้ที่ไหนได้ ประมาณ30 บาทอะไรเงี้ยแต่ออมเสียโดนเขาหลอกไปแล้ว500เข้าใจไหมหลอกกันต่อหน้านะหลอกลวงกันต่อหน้า วางแผนอ้าวข้ออีกข้อหนึ่งสุดท้าย เกียจคร้านมีอะไรมั่ง พออ้างเสร็จแล้ว ก็ไม่ทำอะไรเลย ไม่อ่านหนังสือ ไม่ช่วย การบ้านไม่ช่วยงานบ้าน ไม่ล้างจานไม่กรอกน้ำใส่ตู้เย็นไม่ช่วยพับผ้าไม่ช่วยเก็บผ้าไม่ช่วยซักผ้าคือไม่ทำอะไรเลยคือขี้เกียจ แล้วเราก็นอนอยู่ สนุกสนาน อ้าววันนี้ เดินมาดูธรรมะที่น่าสนใจ มีธรรมะอะไรที่น่าสนใจบ้าง ธรรมะประจำวันไหนดูซิ ว่าธรรมะประจำวันมีอะไรมั่ง โอ้มาดูซิ ว่ามีอะไรมั่ง ที่เป็นธรรมะ โอ้ ดูซิมีอะไรมั่ง ใช่ ก็ดูคนนี้ก็ได้ คนนี้เป็นใครเนี่ย เขาเป็นมิตรอะไรเนี่ย เขาไปประกวดที่ต่างประเทศมาแล้วเขาได้รางวัลอะไรมา เป็นรองอันดับหนึ่งใช่ไหม แล้วคนเนี้ย เป็นคนจังหวัดอะไร เป็นจังหวัดโคราช คนนี้เขาทำ กับข้าวเป็น ในภาพเนี่ยเขาเรียกอะไร ตัว มีอะไร มีโคราช นี่ความสามารถของเขาที่ตอนนี้ คนในประเทศไทยดูข่าวเขาทุกวันเลย แล้วก็ชื่นชมว่าผู้หญิงคนนี้ทำกับข้าวก็เป็น ผู้หญิงคนนี้มารยาทก็ดี ยกมือไหว้ผู้ใหญ่ ยกมือไหว้พระ ยกมือไหว้ทุกคนอ่อนน้อมต่อทุกคนเขาเรียกอ่อนน้อม คนผู้หญิงคนเนี้ย เพราะเขาอ่อนน้อม มันจะทำให้เขาเนี่ย เจริญรุ่งเรือง คือคนที่อ่อนน้อมเนี่ยจะเจริญรุ่งเรือง แต่ถ้าคนไหนที่ไม่อ่อนน้อม คนคนนั้นก็จะตกต่ำมันเป็นอย่างนี้นะ คือคนที่อ่อนน้อมเนี่ยจะได้รับเกียรติ ได้รับยกย่อง ได้รับนับถือ คนก็ให้เกียรติ และมันก็จะมีความลักษณะที่ว่าจะเจริญรุ่งเรือง เนี่ยเขาเรียกแล้วก็มียศสูงนะ คนไหนอ่อนน้อม แต่ถ้าคนไหนแข็งทื่อเป็นตอไม้เนี่ย คนนั้นจะไม่เจริญ อ่อนน้อม อย่างเช่น เมื่อกี้เราอ่อนน้อมต่อใครที่เรามาไหว้3 ครั้งอ่ะ ไหว้ใครก่อนตอนแรกๆอ่ะ ตอน เนี่ยเขาเรียกไหว้พระพุทธเจ้าก่อน แล้วไหว้ใครอีก ไหว้ธรรมะ แล้วไหว้ใครอีก ไหว้พระสงฆ์ พระพุทธเจ้าทำไมเราไหว้พระพุทธเจ้าอ่ะ นะ พระพุทธเจ้าให้สอนธรรมะเราเหรอ แล้วธรรมะที่พระพุทธเจ้าสอนดียังไง แต่ยกตัวอย่างมีอะไรบ้างที่พระพุทธเจ้าสอนไว้ อะไรนะ โอ้ทำให้สอนไม่ให้เราทำความชั่ว ทีนี้ สิ่งที่พระองค์สอนไว้ที่ว่าถ้าคนเอาไปประพฤติแล้วเอาไปปฏิบัติแล้วอ่ะที่เป็นหลักอ่ะของฝ่ายของฆราวาสเนี่ยของเด็กเนี่ยมีกี่ข้ออะไรบ้าง มี5 ข้ออะไรมั่ง ห้ามอะไรมั่ง ห้ามอะไรนะ ห้ามฆ่าสัตว์ แล้วห้ามอะไรอีก ห้ามลักทรัพย์ห้ามอะไรอีก ห้ามประพฤติผิดในกามก็คือประพฤติมั่วทางกามอารมณ์ใช่ไหมไม่รักเดียวใจเดียวห้ามอะไรอีก ห้ามพูดเท็จห้ามพูดเท็จแล้วห้ามอะไรอีก และอะไรอีก และของมึนเมาทุกอย่างเลยใช่ไหมทุกรูปแบบ ทีนี้ถ้า ศีล5ข้อข้อ5เนี่ยนะ ข้อไหนร้ายแรงที่สุดที่เมื่อผิดศีลในข้อ5 5ข้อมี5ข้อข้อไหนสำคัญกว่าเพื่อน ทำไมเหตุผล เพราะว่าเวลาคนเมาแล้วเป็นไง ศีลที่เหลือ คือถ้าคนพฤติได้ ศีลข้อที่5ขาดศีลข้อที่5ใช่ไหม4ข้อที่เหลือเนี่ยมันจะเป็นยังไงบ้างมันจะสามารถรักษาได้ไหม เพราะเหตุไร ครูดู คุณครูดูขนมได้วันนี้ได้ช็อกโกแลตคนละ1อัน เร็วๆนักเรียนชอบคิดแคทกันหรือเปล่าเนี่ย โอ้ชอบงั้นเอาได้คนละ1อันแล้วก็มีขนมอยู่ตรงข้างตู้เย็นนะ แล้วมีขนมในกล่องนี่ด้วยนะเอาขนมในกล่องด้วยเดี๋ยวมันจะหมดอายุ ในตู้เย็น ทำไมพระพุทธเจ้าถึงสอนให้เรารักษาศีล5ข้อเนี่ย ข้อแรกถ้าเราฆ่าเนี่ยมันเป็นยังไงถ้าเราฆ่าสัตว์เนี่ย คือบาปตัวฆ่าสัตว์เนี่ยเวลาที่บาปกรรมตัวเนี่ย มันตามมานะบาป ไม่ใช่มันพอเราฆ่าคนอื่นปั๊บเวลาเรามาเกิดใหม่เนี่ยอายุเราจะสั้น อายุสั้นคือฆ่าสัตว์เนี่ยอายุสั้น เธออาจจะอยู่ได้แค่10 ปีแล้วตายเข้าใจไหม เพราะว่า ฆ่าสัตว์ไง ถ้าฆ่าสัตว์อายุจะสั้นมันเป็นอย่างนี้ แล้วข้อ2ทำไมห้ามลักขโมย เพราะว่าทุกคนก็ รักของ ตัวเอง ทุกคนก็ไม่อยาก ทุกคนก็ไม่อยากทุกคนก็รักของตัวเองใช่ไหม
อย่างเช่นมีคนเอาโทรศัพท์วางไว้แล้วเข้าไปในร้านแล้วก็มีคนมาขโมย
โอ้ เพราะฉะนั้นเนี่ย ทุกๆคนก็ รักชีวิตตัวเองรักของของตัวเอง ก็เลยไม่ควรไปฆ่าใครใช่ไหมไม่ควรไปรักของของใคร อ้าววันนี้ คงจะหมดเวลา อ้าวคุกเข่าผู้ชาย ผู้หญิงนั่งท่าเทพพนม เทพพนมเทพธิดา ใช่แล้ว พนมมือเรียบร้อย เพื่อให้เกิดบุญกุศลที่ว่านอบน้อมอ่ะ ดอกบัวตูมมือสวยคนที่ไหว้พระมือสวย เกิดชาติหน้าก็มือสวย นิ้วสวย นิ้วเป็นลำเทียนเขาเรียกนิ้วเป็นลำเทียนสวย อ้าวแต่แล้วพร้อมเอาไว้ที่หน้าอกเหมือนดอกบัวตูมแล้วก็อรหังสัมมา
Bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi.
แล้วก็อัญชลี
Añjali vandā abhivād. Añjali vandā abhivād. Añjali vandā añjali.
แล้วก็เรียงแถวหันกลับ หันกลับ
นั่งลงค่ะ นั่งลงนะคะ ไปทำเวรห้องให้เรียบร้อยนะคะ